เอาเอาเกาทันเกาทันเอ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้อีปุ๊กซิ่งจะพามาชม
อุ้ยไอแมน ไอแมน
ความเหนียวความแข็งความมันของคันเกาทัณฑ์นะคะ
แมนเอาสักอีกมั้
อันนี้ตัดช็อตมานะคะ สดสดบอนะตูนะคะ
ของใครไม่รู้ยืมก่อนเด้อ
คันเกาทัณฑ์นะ
<laughs> หนูยืมก่อนเด้อแม่
ที่ถ่ายไว้สองคนก็มี แมนนะคะ แล้วก็จะเป็นบุ้งนะคะสองคน อันนี้แมนก่อนนะ
บวกกันแน่เลยอะ
เดี๋ยวมาชมความเหนียวความแข็ง ความมันเขากันเลยจ้า
นี่มีทิ้ง safe แล้วนะคะมีทิ้ง safe นะคะ มันยังไม่เห็นตัวเลยอะ ใจเย็นใจเย็น ตัวใหญ่แน่อะ ขอกันเด้อขอโทษเด้อโอ้โหต่างคนต่างส่วนเอาละมึงเอ้ย วนกลับกันแล้วเออเอา แมน อุ้ย อุ้ยอุ้ย ตักได้แล้ว หัวไปตัก เกาทันนะคะ ตักปลาแป๊บหนึ่งนะคะนี่ปลาประมาณ กิโล สี่โลนะคะนี่คันเกาทันระยะสองจุดเจ็ดนะ เอออ่ะเอาไปเลย พี่พี่